ใจจะเอาลิงมาไว้กับใจได้ยังไง
อ๋อ
เอาจิตมาไว้กับใจได้
อ๋อลบสระอีออก
ไม่ใช่แล้วอาจารย์พูดแบบนี้ไม่ได้แล้วอาจารย์พูดแบบนี้แสดงอาจารย์กำลังไม่เข้าใจแล้ว อาจารย์ไม่เข้าใจแล้วถ้าพูดอย่างนี้ผมก็ไม่ไปต่อไม่ได้แล้วอาจารย์
อ๋อโอเคโอเคโอเคคือเราระงับไงระงับใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาช้าๆอาจารย์ตามผมมาช้าๆฟังกับผมมันเล่นสระมันเล่นพยัญชนะ นี่ก็ตอบไม่ได้ อาจารย์ ความจริงที่เห็นไม่ใช่ความจริงที่อาจารย์ตลก ใช่ เราไม่ ไม่อย่างนั้น เรา จิต เอาลิงมาไว้กับใจได้ยังไงเนี่ยไม่ให้จิตออกไปข้างนอก
ไม่ให้จิตอยู่ข้างนอกนะ
ผมเฉลยดีกว่า ผมเฉลยดีกว่า
เชิญครับพี่
ก่อนจะเฉลยต้องถาม ต้องถามเฉลยว่า ในร่างกายของคนเราเนี่ยผมเคยถามอาจารย์ว่าอะไรสำคัญที่สุด ทุกอย่างสำคัญอาจารย์แต่เอาสำคัญที่สุดถ้าไม่มีตัวนี้แล้ว คนนั้นก็อยู่ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ เพื่อที่ถามเพื่อจะปลุกจิตอาจารย์ให้ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาเพื่อ
อะไรสำคัญที่ อะไรสำคัญที่สุดก็คือจิตที่สำคัญที่สุด
ที่สำคัญที่สุด มีอะไรที่เหนือสำคัญกับจิตไหม
ใช่
มีอะไรบังคับบัญชาจิตได้
ใจ ใจอีก
ใจจะไปบังคับยังไงใจอยู่เฉยๆ
สติสติ
เดี๋ยวผมทดสอบ
สติครับสติ
สาธุสาธุสาธุอันนี้แหละคำตอบที่ผมต้องการอาจารย์
โอ
นี่แหละคือ้สำคัญที่สุด
ดีแล้วเจอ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 สติ อยู่กับตัวนี่เอง
นี่แหละ นี่แหละตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุดถ้าคนเราถ้าไม่มีสติจะทำอะไรได้ไหม
อ๋อทำไม่ได้
ถ้าขาดสติแต่อย่างเดียวทุกอย่างก็ล้มเหลวหมดใช่ไหม
ไม่มีสติแล้วทำอะไรไม่ได้ ใช่ครับ
นี่แหละคือคำถาม ที่ผมถามเพื่อให้อาจารย์ตอบเองเพื่อเมื่ออาจารย์ตอบเองอาจารย์ก็จะเข้าใจตัวเอง ไว้ ที่จะป้อนให้อาจารย์ทุกคำทุกคำแล้วอาจารย์จะเคี้ยวยังไงถึงเวลาก็กลืนยังไม่กลืนเลยต้องกลืนให้อีกต่างหากไม่ได้อะ ผมก็ต้องสั่งไปเรื่อย
<laughs> เอาเข้าใจสติครับสติคือ สติ คือสิ่งสำคัญ จะบอก
ที่สุด
ครับจะบอกตัวสำคัญก็ไม่เอากลัวกลัวจะไม่ไพเราะสติคือสิ่งสำคัญที่สุดครับท่าน
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง สติพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องสติสัมปชัญญะนี่แหละ
ส สติ
พระองค์ก็ให้
คือตัวสติคือตัวสำคัญที่สุดก็กลัวไม่เพราะอีกต้องสติคือสิ่งสำคัญที่สุด จะบอกสติมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งใช้ไม่ได้เลย สติคือสิ่งสำคัญที่สุดนั่นแหละถึงจะถูกต้อง
เอาละ ถูกต้องแล้วเอาละทีนี้เข้าใจสตินี่สำคัญที่สุดนะ
ใช่
สตินี่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น ถ้าเปรียบสติเป็นเชือก เป็นเชือกนะเป็นเชือกเส้นหนึ่ง
เป็นเชือก
ปลายหนึ่งไปผูกไว้ที่คอลิงเป็นเชือกสติเดียวปลายหนึ่งไปผูกไว้ที่คอลิง ลิงนี่คืออะไรลิงคือจิตใช่ไหม
ลิงคือจิตลิงคือจิต
เปรียบเทียบเมื่อกี้นี้ นะ ลิงเปรียบเสมือนจิตอะ
ใช่ครับพี่
เราก็เชือกสติเชือกสติเชือกไปผูกไว้ที่คอลิงเสร็จแล้วอีกปลายเชือกนึงเราก็ไปผูกไว้ที่ใจ ที่เสาหลักที่อยู่ในใจเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นเชือกเส้นนี้สติก็จะค่อยดึง ดึงดึงดึงให้จิตเนี่ยค่อยๆลิงอ่ะดึงลิงอ่ะดึงลิงเข้ามาเอามาผูกไว้กับ ใจให้ได้ ถ้าจิตมารวมอยู่กับใจได้เมื่อไหร่ปั๊บนั่นละคือความสุขสงบเย็นไม่ส่งจิตออกนอก
ครับพี่
มองเห็นไหมมองเห็นภาพที่บรรยายไหม
ครับมองเห็นครับ
มองเห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้คือคำอธิบายที่บอกว่า อะไร เปิด ปากก่อนเปิดปากพูดก่อน่
สี
ต้องเปิดจิตเห็นด้วยตาม
สี่เปิดก่อน สามปอตามหลัง หนึ่งเปิดปากพูดก่อน สองเปิดใจเห็นตาม สามเปิดจิตรับรู้ สี่เปิดวิญญาณยอมรับรู้
โอเค
เป็นอย่างนั้นครับ
อาจารย์นี้ก็จะผมกำลังลงรายละเอียดว่าที่เปิดใจกับเปิดจิตต่างกันยังไง ถ้าเราเข้าใจว่าใจเป็นเสาหลัก
อ๋อ
จิตเป็นลิงถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อ
ครับ
เปิดใจเห็นตามแล้วเนี่ยยังไม่ได้ต้องรับรู้เพราะฉะนั้นเราจะรับรู้จิตจะรับรู้ก็เหมือนกับเราต้องเอาลิงเนี่ย มาไว้กับเสาหลักคือเอาจิตมารวมกับใจให้ได้
ครับพี่
ถึงจะเป็นหนึ่งเดียวถึงจะถือว่า ถึงจะว่ารับรู้แต่พอรับรู้แล้วอะไรตามมารู้ไหม วิญญาณต้องยอมรับด้วย
ลุก
ว
ไปตัดผิม
ญญาณต้องยอมรับด้วยเมื่อจิตกับใจมารวมกันแล้ว
ไป
อ๋อ
ไปตัดผมเดี๋ยวค่อยกลับมาคุย
วิญญาณก็จะยอม
ครับครับครับเพราะว่า
เพราะ
พอดีผู้บังคับบัญชาบอกให้ไปตัดผมซะอีกแล้ว โอเคนะพี่เดี๋ยวผมไปตัดผมก่อน
เอาเชิญเชิญ เชิญเชิญ
แม่บอกให้ไปตัดผม <laughs> ไป